โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยอยู่ผม Feckter เนาะมันมี น้องคนหนึ่ง request เข้ามาว่าอ้าวพี่ถ้าผมไม่มี KCR ล่ะ ผมจะใช้ตัวอะไรฟาร์มแทนได้บ้าง อ่ะ มันก็มีอยู่แหละ แต่แค่ว่ามันจะได้น้อยกว่าหลายเท่าตัวละ ก็คือ Star Platinum Over Heaven เนาะ กับ The World Heaven เลือกตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่ง ตามใจคุณเลย ส่วน นกม่วง Requiem เนี่ยลืมชื่ออะไรนะ Magician Red Requiem ผมก็ไม่รู้นะว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ผมยังไม่เคยลองกับมันไง โอเค เราก็ต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง Star Platinum Over Heaven คนน่าจะมีแล้วส่วนใหญ่เพราะว่าตอนนี้เขาแจกตัวมันอยู่ไง กับ point แต่ point ค่อนข้างเยอะนะตั้ง600หนึ่งโอเคไป แล้วก็ไปที่เดิมเลยครับ เอาวิ่งไปก่อน ไม่มีขาข้างมันก็จะเดินช้าหน่อยนะเอ้ยเดินทางช้าหน่อยนะ ไอ้โอ้โห มัน warp ได้นะแต่ผมไม่เล่นบนคอมมันน่าจะ warp ยากหรอก warp ไงอ๋อ มันเล็ง โอ้โห ยากจัดเลย จะ warp ได้เร็วนะ ได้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  โอ้ยเจ็บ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  เสียเวลาเดินทางนะ stamina ไม่มี stat อย่างที่ผมบอกไปฮะ stat เดิมเลย ไปกันก่อนมาหนึ่ง ไปเดินทางไปเรื่อยๆ ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ไปต่อครับ กดดิฮัลโหลกด ได้ละ ไป อีกนานเลยอะกว่าจะได้อัดคลิปบนคอมอะ <laughs> เศร้าอะ มันยุ่งยากไงในการย้ายสายก็เลยไม่ได้เอามาต่างจังหวัดด้วย โอ้โหโคตร sad อะ เศร้ามาก แล้ว YouTube เนี่ย ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงเนี่ย เขาจะนับตั้งแต่ หลังจากที่เราเริ่มลงคลิปอะซึ่งมันแบบ โอ้โห ไม่รู้มันไม่น่าทันอะผมว่าผมไม่ทันแน่แหละ ไม่น่าได้เปิดสร้างรายได้อะเศร้าอะโคตรเศร้าเลยทุกคน พอ sub ผมมันต้องใช้ทั้งหมด1,000 sub แล้วก็ 4,000 ชั่วโมง อันนี้เรื่องบ่นส่วนตัวนะ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> โอเค ระหว่างนี้ ระหว่างรอแล้วก็ พูดถึงสิ่งที่ต้องมีเหมือนเดิมมาแหละ สิ่งที่ต้องมี เอ้า มันไม่ไปอ่ะ ยังไงของมันวะ สิ่งที่ต้องมี มี3อย่าง เวลที่มากกว่า 800 แล้วก็ Star Platinum Over Heaven หรือ The World Over Heaven ก็ได้ แล้วก็ Auto Click ครับ แค่นั้นแหละครับ นั่นแหละ ไม่ต้องอะไรมากหรอก โอเค ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยครับผม กดไลค์กดแชร์นี่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับผม ระหว่างนี้ก็รอไปก่อนฮะ อยาก stop แล้วไปเลยอะแต่มัน stop ไม่ได้อะ เศร้า มัน stop การอัดไม่ได้ รอไปก่อนนะ รอยาวๆเดี๋ยว stop ได้แล้วแป๊บนึงนะ อันนี้มี stop มี stop เดี๋ยวผม stop ไปเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับ มาละ มา ก็จะมาถึง เล่นก็หมดเวลาไปหลายนาทีแล้ว แล้วก็ไป เอ้า โอ้ยเนาะ อะไรวะ โอเคมาละกลับมาเหมือนเดิมละ มาเราก็ไปกันที่คุกเลยแล้วกัน ไปต่อคุกกันเลยดีกว่า ซ้ายมันต่อยค่อนข้างเร็วนะ มันกระตุก ผมก็ไม่มี stamina เยอะขนาดนั้นที่จะ dash ได้รัวๆเนาะมันก็มีแค่100แหละเพราะผมเล่นซับ power หมดเลย เวลาฟาร์มก็นั่นแหละครับผมยังไม่ได้ restart แล้วนะ <laughs> ไปคุกอันนี้คุกจะไปเร็วหน่อยไปเร็วอิตาลีมันอยู่คนละเพราะมันอยู่โลกเดียวกัน นี่ไหมมาไวมาก โอเคเราก็ไปกันแล้วแล้วก็ไปที่เดิมไปเนาะแต่แค่ว่าเราไม่ได้ทำเหมือน King Crimson Requiem ไปก่อนไปเรื่อย กระตุกกระตุก เนี่ย ใครจะยืนตรงนี้แล้วก็กดก็ได้นะ เดี๋ยว ตุ่ม โอ้ยมันไม่จ่าย นี่ดูเห็นไหม นี่ขนาด power ผมเต็มนะย้ำนะว่า power ผมเต็ม แต่ฆ่าไม่ได้คิดเอาแล้วกันอ่ะ เนี่ย power เต็มฆ่าไม่ได้ คัน มัน วิ่งไปเลยมันจะค่อนข้างช้านิดนึงเนาะ โอเคไปคุกกันต่อ โอเค อ๋อโดดไม่ได้คือแล้ว ปัด damage XD ซึ่ง ถ้าเราฟาร์มมันไม่ได้แสดงว่าตำรวจเราก็ฟาร์มไม่ได้เมื่อก่อนอ่ะผมฟาร์มตำรวจไงกด skill C แล้วมันตายทั้งหมด5ตัวก็ได้เงินก็เยอะอยู่นะ แต่นี้ถ้า prisoner ไม่ตายเนี่ยนักโทษอะไรพวกนี้ไม่ตายเนี่ยตำรวจก็คงไม่เหลือหรอกครับน่าจะไม่ตายอยู่แล้ว ขอไป ดูเพื่อความแน่ใจเนี่ยผมยืนประมาณเนี่ยแล้วกด skill C รอไปหนึ่งนะ เนี่ยโอ้เสียดายตำรวจไม่ตาย ช่างมันแล้วกัน โอเค ไปต่อกันก่อนแป๊บนึง ไม่เป็นไรฮะ ตรงนี้ไม่ได้แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งโอ้ย สักครู่นะบังนะ เอ๊ะกระตุกแต่วะ แต่จงจำไว้ครับ ยิ่ง monster น้อย แล้วก็เวลน้อย monster เนี่ยเวลน้อย แล้วก็ มันมีจำนวนที่น้อยเนี่ยเราก็จะได้เงินน้อยมากตามไปด้วยนะ โอเคไปทางนี้ก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ฝากกด sub กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมครับเรื่องนะ โอเคเรามาตรงนี้ละ ตรงนี้จะตายไหมเอ่ยถ้าไม่ตายผมก็มาอีกที่หนึ่งแล้วกันเนาะที่มันเยอะมาก โอเคตายแต่ตายตายตายแค่ตัวข้างล่างไม่ตายเจม เดี๋ยวนะต้องกด Q รา ไป แล้วเถอะ <laughs> เราก็ต้องได้ฟาร์มแค่ตัวข้างล่างเนาะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผู้พัฒนาต้อง nerf damage ด้วยก็ไม่เข้าใจ นี่ อ่ะลองไฟสั้นแล้วก็มีแค่ตรงนี้แล้วครับที่เราฟาร์มได้ละ นี่ตรงนี้อ่ะกด skill C ไปตุ่มตายนี่ ก็ตรงนี้แหละครับที่เราต้องฟาร์ม มาตรงคุก แล้วก็ยืนบนเก้าอี้ที่อยู่ตรงข้าง quest หรือใครจะทำแบบนี้ก็ได้นะ นี่ มาที่ตรงนี้แล้วก็ทำเหมือนกับ King Crimson แล้วนี่เห็นไหม แต่แค่ว่ามันจะได้แค่3ตัว จะทำแบบไหนก็ตามใจฮะเอาแบบ quest หรือไม่ quest ก็ได้ถ้าใครอยากได้เวลก็ quest ไปด้วยแล้วกันเนาะ โอเค หรือแบบ quest ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวจะสอนด้วยเผื่อใครไม่รู้ มาตรงนี้ จากนั้นนะเราก็ ตั้ง auto click ไว้อย่างนี้เลยนี่ตรงนี้แล้วก็ อันนี้จะมีแค่2อันนะง่ายมากอ่ะซิล นี่ฮะ C quest นี่เห็นไหม นี่ง่ายมากระบายด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับไปแล้วครับ ไปลงนะถ่ายรูปก่อน <laughs>